ครับสวัสดีครับผม ผมบ่าวบ้านไทลื้อ ผมจะมาเนี่ยเมนู ลาบหลนปลาดุกครับวันนี้ ก็มามีอย่างครับ ก็มี พริกลาบ ผักบะเขือ นี่พระเอกเนาะ พระเอกมันน่ะ ผักไผ่ อีสานอีสานเขาเอิ่นผักแพ้ว นี่ใบอย่างก็บ่ เออหอมด้วน ภาษาไทยเหรอ สาระเน มึงสาระเน นี่ผักป้อม ผักป้อมผักชี ภาษาเหลือกอะ ป้อมโดนนะเอาภาษาเหลือกอะ แล้วก็นี่ก็เป็นปลาดุกนะครับเนาะเครื่องปรุงมันก็เป็นพริกลาบอันนี้แบบ เผ็ดมาเรียบร้อยละแต่จางเกลือนะครับ จางเกลือจางกิม ก็ใครจะแปลเข้าใจเนาะ นี่ก็พริกป่นครับนี่เดี๋ยวรอขั้นตอนต่อไปเขาจะไปย่างครับนี่ครับปลาดุกกำลังย่างหอมๆครับผม อ่าตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนปลาซุกแล้วเขาก็มันต้องซุกมากเลยครับ มองมันเหลืองเนี่ย นี่เขาก็เอามาซับนะครับซับใส่มะเขือด้วยนะครับ มันก็ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเฮ้ย สดหรือเหมาะเนี่ย เอาซับให้มันละเอียดนะครับเนาะมันเลี้ยวไปเลย คำว่า เลี้ยวนี่ก็คือ ให้มันเละอะนะ ทำให้มันเละ เชฟบูมไม่ต้องถามนะวันนี้ อยู่ในใจผมนี่แหละ ไม่เป็นไรหรอก สักแก้ข่าวสักโบกก็คงมีเนาะ ล้างหัวเทป ขออนุญาตหนึ่งเป๊กครับผม อ่า ครับผมเดี๋ยวไปดูกันตอนเสร็จเลยครับผม นี่ครับผม ขั้นตอนนี้ก็เซตเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ นี่เขาอย่ามาเกย เกยนี่ภาษาไทยแบบยังไง เออแบ่ง
แบงกึ่ง
อืมเยี่ยว่ามาเลย
เขาเอิ่มใจมันจะ
เกยสองนี่ไงถ้าแบ่งกึ่งอ่ะ นี่เหนียวขนาดนะครับเดี๋ยวผมจะติดกระมังเขาบอก เขามากินขี้เขียงแล้วสวกนี่นะ สักหน่อยเนาะ เชฟ เชฟมาหน่ะโชว์โชว์หน้าเชฟหน่อยนะสวัสดีครับท่านผู้ชมอ่ะ
สวัสดีครับ
เชฟแบบพ่อมอ่ะ มีเอออย่างเงี้ยเมียหยอก
ผมต้องไปเอา
เออไอ้มันอู้เล่นน่ะเนาะ
สักหน่อย นี่
ไอ้นู่นนี่มันแก้ว
เชฟเนี่ยได้ต่อกันครับเชฟ
เรื่องเลย
เล่นเล่นนะยอกันเนี่ย
กดเลยกะ
อ๋อคนกะ นี่กับเจคนกะ
ยังมา
อ๋อ
คนละคน
อ๋อ
คนละยำ
นี่อันนี้ก็พริกลาบนี่ครับ พริกลาบนี่ ผมเจ้าน้ำมัน
บอกว่า
ปรุงเรียบร้อยละ
ไม่เคยได้กินเลย
เดี๋ยวเขาจะมาจิ้มกันมันก็จะเป็นมันหน่อยนะครับเนาะ ดีกว่ามันเป็นไข่เนาะ เป็นไข่อ่ะ
ไข่ปลาอ่ะ
อืม นี่เดี๋ยวเขาเทใส่ไปเลยครับบึ้มเลยซัว
ตัดมุกมานะ
เออ ถ้าเยอะท่านผู้ชมดมดีๆหอมมันก็ออกหน้าจอทีวีเลยนะเนี่ยนะ
โอ้โห
ชิมนี่กินเหรอ
อืม สุดยอดครับว่าทอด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  มีที่ไหนลาบหลุนสามทุ่มอ่ะ เนี่ยไผอ่ะ
เหี้ย
ป้าเหนียวขนาดว่ะ ลาบหลุนนี่ต้องใส่บะเขือนะครับพระเอกของมันคือบะเขือนะครับอันมันได้น้อยเดียว ใช่อย่างนั้น นี่ ไปเรื่อยๆครับ
จ้างนี่ว่า
เอาบุมบุมจิ้มเชฟเชฟจิ้มแล้วครับเชฟ
เออ โอ้ยของมากนี่
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
แต่นี่
มันจะล้ำล้ำใส่หมกจับนี่ไง
อืม
กินปอเลยเนาะ
โรยโรย วันนี้เป็นแปลงมาจากอย่างเหรอ
มันสับปะหลังนะฮะ
อ๋อ
โอ้เพชรหรอ
ถ้ามันสัมปนานี่ได้ก่อน
ที่เป็นตังเหรอ
นี่ครับ ผมจะมาโชว์ ความเทพของผม เนี่ยเหนียวบะเหนียวพอเนี่ย
ลองดูลองดู
โอ้ เหนียวบะแตะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตทำสามกรัมอ่ะสี่กรัมห้ากรัมเนี่ยอ่ะ <coughs> โอ้ สุดยอดครับ โอ้ตกไปตอนหนึ่งแล้ว เหนียวแค่ไหนครับท่านผู้ชม โรยผักครับเชฟ โรยผักโรยผักโรยผักเอาแบบเด็ดๆเชฟ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ขี่ซอยแล้วกัน
แต่กล้องซอยอ่ะ
อ๋อ ว่าต้องใส่เสียง
นี่นะ
เดี๋ยวครับกลนกันเดี๋ยว ไปดูตอนจัดจานกันเลยครับ ผมนี่ก็เป็นหน้าตาของคำว่า ลาบหลุนนะครับ มันเสร็จละ มุมมันจะเอียงหน่อยนะครับท่านผู้ชมผมขออภัยนะครับผมขอจิ้มแล้วกัน ผมไหวละอันนี้ผัดกะเพราตากล้องเอามานะครับ ผัดกะเพราไก่ อันนี้เหรอเชฟ
พักกี้หูด
ผักขี้หูดก็คือหยอดของผักกาด จากดอกก็เป็นเม็ดนะครับ จากเม็ดก็เป็นอย่างไรผล <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวก็จิ้ม ลาบหลน เชฟ บอลและบุ๋มเยี่ยม ตั้งชื่อว่าจะได้ที่หาเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตหนึ่งคำโตๆ อือหือละลายในปากครับท่านผู้ชม แข็งบะ ครับผม ขอเป็นคำสุดท้าย คลิปนี้อาจจะสั้นเกินไปก็ขออภัยท่านผู้ชม เผ็ดบะ ลองเลย อือหือ นี่ผักป้อมนะครับ ภาษาไทยเขาเรียกผักชี เหมาะเดี๋ยวขำคอหิมน้ำหน่อย อือหือเหมาะครับ สุดยอดเลยครับ เมนูนี่ ทิ้งยังมาถาม
ที่บอกพอแล้วเหลือ
โอเคครับ อี พี นี้ขอจบการนำเสนอลาบหลนเพียงเท่านี้นะครับเนาะผมครับไว้เจอกัน อี พี หน้าเชฟ สวัสดี เอฟ ซี เหี่ย เอฟ ซี ต้องการหน้าเชฟวันหน่อย
บ๊ายบายครับ
ดี